สวัสดีครับผมคุณ Nucastper เรามาอยู่กันใน Backpack Battle เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็มาได้ไกลอยู่นะ แล้วก็ ก่อนเข้าไปชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึง ผมสร้างกลุ่ม community ให้แล้วนะครับ ใน Facebook ชื่อว่า Backpack Battles เติม S เนาะตามชื่อเกมเนี้ยแล้วก็ Thailand นะครับ เข้าไปร่วมกันได้ เพราะว่าเราจะเข้าไปพูดคุยแล้วก็อาจจะมีแชร์เทคนิคกันอะไรแบบนี้นะครับ ก็คุยกันได้เลยในนั้นนะครับ ก็ฝากด้วย โอเคปะลุยกันดีกว่าครับ วันนี้เราจะเล่น Ranger เหมือนเดิม เพราะว่าผมเห็นว่ามันเล่นไม่ยากเท่าไหร่ แล้ววันนี้อยากจะลองเล่นเป็นสาย luck ดู คือจะเอาแบบ เอา luck ที่แบบว่า luck luck เลยอะคำว่า luck คือ luck เลยครับ อ่า งงปะ ก็หมายถึงว่าผมจะเล่นสาย luck นั่นเอง จะเอาแต่สาย luck เท่านั้นเลย ดูซิว่ามันจะ cri แรงแค่ไหน แล้วอย่าลืมว่าคลาสเนี่ยมันจะมีคลาสที่เป็นคล้ายๆดอกบัวผมลืมชื่อมาละไอ้คลาสนั้นอะที่เราไม่ได้เล่นเมื่อวานอะ เออ เดี๋ยวผมลืมปรับความเร็วอีก โอเค อย่างน้อยๆก็เร็วแค่ตาแรกไม่มีปัญหาอยู่แล้วเนาะ อืม จริงๆกล้วยก็น่า คือผมมาชอบเล่นกล้วยประจำนะครับ เพราะว่า กล้วยมันจะทำให้เราได้ฮิวด้วยแล้วก็ stamina ก็ดีด้วยครับตอนแรก จริงๆแล้วเราอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ครับ แล้วก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ โอเค แล้วก็ถ้าเกิดมีช่องก็จะดี ช่องไม่มา ไม่เป็นไรช่องไม่มาผมก็ เดี๋ยวจัดแบบนี้ จัดแบบนี้ไปครับ แล้วอย่างที่บอกเราอยากเล่น luck เนาะ เพราะฉะนั้นผมจะเล่น luck นะครับ ผมจะเอาอะไรที่เกี่ยวกับ luck luck มา luck เนี่ยเดี๋ยวคนงงทำอะไรได้ก็คือว่ามันจะทำให้เรา cri นะครับ ติด cri แล้วยิ่งกระเป๋าของ Ranger มันจะทำให้เรา cri หนักๆเลยครับ อะไรที่อยู่ในกระเป๋านะก็ cri สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะได้เพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ luck ที่เรามีนะครับ เราก็คงต้องจัดเจ้านี้แล้วสินะ กล้วย เอ่อไอ้นี่ไม่เอา เราเรายัง reserve ตัวนี้อยู่นะ เจ้านี่เพิ่ม เจ้านี่ดีนะ มันจะเพิ่ม อ่า ตัวบล็อกอะให้เราต้องแปดตอนเริ่มเกม แล้วแถมได้ resist ด้วย เอาแล้วกัน มันจะทำให้เรารอดในตอนต้นเกมได้ดีมากๆเลยครับ คงจะต้องเป็นกล้วยครับ เพื่อเอาชนะไปก่อนช่วงแรก แบบนี้เรายังชนะได้อยู่ ผมว่าเกมนี้ตาแรกๆอะสำคัญ ประมาณห้าตาแรกอะเราต้องเน้นให้เราชนะก่อนเว้ย อีกห้าตาทีหลังอะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้าเกิดเราชนะภายในห้า turn แรกนะครับ แล้วก็หัวใจยังอยู่ครบหรือว่าเสียไปดวงเดียวอะโอกาสที่เราจะ rank ขึ้นมันสูงกว่านะครับ เอ้ยจริงๆแล้วผมรวมได้เลยนี่หว่า เอ้า ลืมไป เออแล้วผมก็รวมเจ้านี้ได้ด้วย อ่ะได้ทั้ง Hero Sword ได้ทั้ง Shortbow ซึ่งเราไม่แน่ใจนะว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกัน นี่เขาเล่นคล้ายๆเราเลยอะและเล่น Ranger เหมือนเราด้วยแต่เขาไปเน้นสายผลไม้ซะเยอะครับเน้น food เรามีสิทธิ์จะแพ้เขาอยู่เหมือนกันนะ damage พอๆกันเว้ยแต่เขาจะมีเรื่อง food มาช่วยเยอะแต่เรามีบล็อกไง ดูซิว่าใครจะชนะ เหมือนผมจะชนะครับ โอเคโชคดีไปนะอันนี้ อู้ เจ้านี่มายังไงเราต้องเก็บไว้ก่อนแหละเพราะมันเป็นของ unique อะ คือมันจะสามารถปาได้ทีเดียวถ้าเกิดเรามีถุงหินก็ปาได้เรื่อยๆคงต้องเล่นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดโดนเมื่อไหร่อ่ะศัตรูจะโดนเรื่องความช้านะครับ ทำให้ weapon ติดด้วย ก็คงต้องเล่นไปก่อน โอ้แล้วมันกินตังเราไปสิบเลยอ่ะ โหดร้ายมาก ผมต้องเป็นรูปนี้แทน เจ้านี่เนี่ยความสามารถไม่มีนะครับหมายถึงว่ามันไม่มีดาวนะแต่ว่าความสามารถคือถ้าเกิดตีโดนมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่ม luck อ๋อแต่ตัวมันเองไม่ได้เพิ่ม luck เลยนะครับหมายถึงว่ามันจะต้องตีก่อนแต่มาถึงตอนแบบ start battle อะไม่มีขึ้น แล้วมันกินไอตัว cover ผมไปแล้วอะ ส่วนดาบนี่ก็ที่รู้ๆกันนะครับก็คือว่ามันจะเพิ่ม damage อืม เดี๋ยวก่อนเข้าไปผมลืมไปว่าเดี๋ยวเราจะดูอะไรที่เกี่ยวกับ luck ก่อนดีกว่าเนาะ เอาพวกนี้ออก ก็จะเหลืออันนี้ที่ผมอยากจะเล่นแครอทก็ต้องหยิบแล้วก็ใบ clover แล้วก็ไอ้เจ้าบลูเบอร์รี่ไอ้ที่ผมเอามาแล้วแล้วก็นี่ครับแหวนเอาคอนต้องหยิบ หมูกระปุกเหรอ อืมอย่างที่น้องเขาบอกมีน้องคนนึงก็บอกว่าที่มาแนะนำบ่อยๆนะก็บอกว่าให้เล่นหมูกระปุกซะ อันนี้รีมูฟ อืมก็คงต้องเป็นดาบนี่ผมก็ชอบเล่นมากนะครับ มันไม่มีตังค์แล้วอ่ะมันต้องเล่นเลยนะครับ เราอาจจะแพ้ได้นะเราอาจจะแพ้ได้โอกาสแพ้สูงมากครับ เพราะเราไปหยิบของ unique มานะครับ โดยที่เราไม่มีเกาะไม่มีอะไรเลยแต่เขามีทั้งเกาะเขามีทั้งรองเท้าเฮ้ยแต่ดูเรานำว่ะ อ๋อเขาติดตัวนี้ว่ะ อ๋อเพราะเขาโดนธนูผมยิงแล้วมันเขาช้าครับ เฮ้ยผมนำอยู่นะแบบเนี้ย โอเคผมชนะได้ด้วยว่ะเฮ้ย เออ คนไม่มีของกันก็ชนะได้ครับ ผมต้องเล่นเจ้านี่เนาะอย่างที่บอก เดี๋ยวนะถ้าเกิดไอ้บลูเบอร์รี่รวมกับไอ้ตัวนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะมันจะได้เจ้านี่มาเอ้ยไม่ใช่นี่หว่าได้เจ้านี่นี่หว่า เราจะได้เรื่อง อ่า maximum health แล้วก็ได้เรื่องน้ำ แต่สิ่งที่ผมอยากได้ตอนนี้อ่ะ อยากได้ luck อ่ะ ถ้าผมรวมไปมันจะไม่ได้ luck อะเดไม่เอาอ่ะเอานี่เจ้านี่ก่อนดีกว่าเล่นไปก่อน แล้วก็อย่างนี้เนาะ ความเร็วครับ อะไรตีเร็วกว่ากัน หนึ่งจุดเจ็ด กับ หนึ่งจุดสี่ เจ้าดาบนี้ตีเร็วกว่าวะ เราสลับที่เอาดาบตีเร็วก่อน กิน mana พอๆกันเอ้ยกิน stamina พอๆกัน เราควรจะมีอาวุธอีกสักชิ้นหนึ่งเล็กๆที่ใช้มาใช้แค่ ศูนย์จุดห้า เอ้ย เจ้านี่ผมเล่น Falcon ได้นี่หว่า เออ ใช่ ใบ clover ต้องเอานะอย่างที่บอก อ๋อ แล้วผมต้องเอาแครอทด้วย งั้นล็อกไว้ก่อน เอาแครอทก่อนดีกว่าเว้ย งามกว่าเยอะ นี่ แล้วเดี๋ยวเอาใบ clover เนาะ เราก็ต้องเล่นผลไม้นี้หน่อยๆนะ ช่วงแรกช่วยเราได้เยอะครับ เจ้านี่มาเจอ Ripper ที่เขาเอาพลั่วมาตีเรา แต่พลั่วตอนแรกเนี่ยมันมันก็แรงนะ แต่มาถึงตานี้แล้วผมน่าจะไม่แน่เราจะชนะหรือเปล่า แต่เขาโดนโอ้โหเขาโดนเราติดโคหนักมากเลยเนาะอ๋อหินนี้มันไม่ใช่ถุงหินเว้ยทุกคน อ๋อเราเราสามารถเล่นถุงหินได้ด้วย แต่ weapon โอ้โหมันโหดอยู่นะ weapon ก็ใช้ได้ครับ เฮ้ยผมแพ้ว่ะเขาติด slow ก็จริงแต่เราโดนพิษหนักมาก เฮ้ยเราได้เราได้เป็น Falcon นะเนี่ย ดีเลยครับ เอาใบนี้มา แล้วก็จะเอาเจ้านี่มาเพิ่มอีกอันหนึ่งเจ้านี่จริงๆไม่ต้องแล้วก็ได้ครับ เอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน เราจะได้เป็นดาบ Falcon เนาะโอ้โห ดาบไฟโหดนะเว้ย ดาบไฟโหดมากครับ แล้วเขาเร็วด้วย เรายังช้าไปอยู่นิดหน่อย แต่เขาเอา off stamina ดาบไฟเขาไม่ได้ตีหลายทีละ โอเค เรามีสิทธิชนะได้ครับแบบนี้ ชนะแหละ โอเค เราได้ชนะ win ที่หกมาแล้ว และเลือดเรากลับมาแล้วครับ ผมจะเล่นเป็นอันนี้นะที่ผมบอกอะเจ้านี่นะครับ ชื่อ Mega Clover อ๋อ มันคือ Mega Clover Clover อันใหญ่นั่นเองเอ่อเมื่อเขาสู่ shop Enter ปุ๊บ จะได้ครบไอ้ Lucky Clover มาฟรีๆ Lucky Clover คือเจ้านี่นะ ที่บวกหนึ่ง luck อะ Sell Change แปดเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นราคาที่ขายปะมันจะแพงขึ้น แปด ของอะแล้วก็มันจะเหมือนกับความสามารถ merchant ใน Ragnarok อะแล้วก็มีความสามารถหาไอเทม unique ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ถ้าเกิด luck เราถึง ยี่สิบ เมื่อไหร่จะได้ auto buff สี่สิบ โคตรเยอะ แล้วมันไม่มีดาวรอบๆนะ เราไม่ต้องวางแผนเล่นเลย สบาย เอ่อ damage สี่ห้านะ Falcon Blade stamina หนึ่งโอเค เริ่มใช้ stamina เยอะอยู่ Accessory ร้อย cooldown สอง มันจะตีได้ สอง ที เมื่อ Start Battle ปุ๊บ ไอเทมที่อยู่รอบๆ จะ trigger เร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์งั้นเราก็จะย้ายมาฝั่งนี้ เพราะเราต้องการให้พวกนี้ใช้ได้หมดเลย ถุงหินเรายังไม่เจอ มีดเราควรจะเล่นอีกสักมีด เอ้ย เจ้านี่ว่ะ เจ้านี่เราต้องเล่นว่ะ เพราะมันบวก luck ให้เราเนาะ ต้องเล่นครับ เล่นไปก่อนแล้วกัน หมู หมูเอามาเล่นกับ clover ได้ ไอ้เจ้าหมูเนี้ย เจ้าหมูเนี้ย มันจะเพิ่มให้สองครับ Start Battle Change Base Effect Item สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Trigger นะครับ อืมก็ดีนะ แล้วก็ได้ตังค์เพิ่มหนึ่งด้วย เดี๋ยวเราจะต้องล็อกหมูไว้เพื่อเอามาเล่นกับใบ clover เพราะอย่าลืมว่าตาหน้าเนี่ย เดี๋ยวไอ้เจ้าตัวเนี้ย Mega Clover จะผลิตใบ clover มาให้เราสอง เรารวมกับหมูได้เลย เพราะหมูใช้แค่ สอง ตอนนี้เรามีสามเนาะ แต่ถ้าเกิดศัตรูโหดมากเราอาจจะไม่ไหวอะเดี๋ยวดูฝั่งฝีมือก่อนครับ เขามีเกราะนะสิ แต่เรา luck เราเริ่มเพิ่มละ luck เราเริ่มเพิ่ม เราได้ cri มา cri เรายี่สิบห้าเองยังไม่เยอะเลยว่ะโอ้เราแพ้ก่อนว่ะ เราต้องได้เจ้าดาบนั่นมา เจ้า rapier ที่ผมเล่นบ่อยๆ ธนูอีกอันนึงเราจะไหวปะวะ เออกลายเป็นธนูนี้ผมไม่เคยเล่นวะ ใช่ละ ธนูเนี้ยน่าเล่น แล้วมันกิน stamina ศูนย์จุดเจ็ด ผมเสียวว่ามันจะ เอาหมูมาเล่นก่อนดีกว่า ดูก่อนมันเล่นกับอะไรได้บ้างวะ เล่นกับดาบเหรอ โอ้ อืม อันไหนเร็วกว่าวะระหว่างอันนี้อันนี้หนึ่งจุดเจ็ดไม่เป็นไรมั้งผมวางฝั่งนี้ก็ไม่ไม่เกิดปัญหาหรอก ใบ clover เดี๋ยวมารวมกับหมูอ้าว หมูเราเลื่อนลงมาหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็เริ่มสงสัยว่าถ้าเกิดเราผมรวมเป็นธนูอีกอันหนึ่งเนี่ยจะดีไหมเราก็จะมีอาวุธสามอย่าง แต่ stamina ผมจะขึ้นมาเป็นอีก ศูนย์จุดเจ็ด อ่ะมันก็จะเป็นตั้ง หนึ่งจุดหก ไม่ไหวว่ะเราต้องเปลี่ยนธนูนี้ออกครับ เราคงต้องเปลี่ยนธนูนี้ออก เอ้แต่ธนูนี้มันเพิ่ม luck ให้เรา ส่วนเจ้านี่จะได้ trigger เร็ว จริงๆก็ดีนะ Falcon Blade เนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง อืม ไอ้นี่ลดราคาเอามาก่อนแล้วกันมันใช้บ่อยอยู่นะไอเนี้ยอย่างน้อยๆเราก็จะได้เรื่อง maximum health แล้วก็ได้เรื่อง gain อ่าแวมไพร์มา โอเค เราเราบวก status เราบวกแบบว่า buff เยอะอยู่นะเราบวก buff ได้เร็วแล้วก็เยอะอยู่ แต่เราจะไม่มีขโมย buff แล้วนะครับแล้วเราก็ติด slow ให้เขา ตอนนี้อยู่ที่ว่าดาบใครจะแรงกว่ากันละ ถ้าทางเราจะ cri cri เรามา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ธนูอีก สี่สิบสาม เราจะ cri แรงกว่าครับ โอเค ดาบนี้อ่ะใบ clover ผมเต็มเลยนะตอนนี้เยอะมาก โอเค ฝากใบ clover มาเยอะๆ ผมอยากได้เจ้า rapier ของดีประจำจังหวัด ช่วงนี้คงไม่ได้เล่นนะครับ rapier ยังไม่มา แต่เจ้านี่เล่นได้ อ่า เอาเจ้านี่ไปอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน เฮ้ยหมูจะอีกอันหนึ่งดีปะ อย่าลืมเมื่อหมูเพิ่มตังค์ให้แล้วก็ start battle จะเพิ่มไม่นี้ให้เราด้วยนะครับ ผมว่าเราต้องเล่นหมูอีกสักตัวหนึ่งดีกว่า น้ำยา เอ่อ มีด อ่า มีดน่าสนใจมาก เราจะได้เป็นมีดไอ้นี่ไง งั้นผมขอเอาแครอทออกไปก่อน เดี๋ยวตอนนี้เราจะรวมมีด แบบนี้ จริงๆแล้วเราเราเราเล่นผิดนะครับ จริงๆแล้วเราจะจะต้องเอาเนี้ยมันได้สองอันว่ะ เออถึงจะถูก งั้นเราก็เถิบนี้ออก แต่ผมจะเอานี่ไปไว้ไหน อันนี้วางไว้ที่เดิม อันนี้อาจจะไม่เล่นแล้วก็ได้ แล้วผมเล่นอย่างนี้ เออ เราต้องเล่นอย่างนี้ดีว่าถึงจะถูก ถูกป่ะ ถึงจะถูกนะครับ แล้วก็เอาแครอทกลับไป เจ้านี่นี่เดี๋ยวมา เอ่อ ยังไงดีวะเนี่ย อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ ใช่ เอ่อ เจ้านี่อยู่อย่างนี้ เจ้านี่อยู่อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ แต่ทีนี้เราจะไม่ได้ จะมีปัญหาปะเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่มี ถ้าเกิดเราไม่มีเจ้านี่จะมีปัญหาปะโล่ ไม่เป็นไรมั้ง เดี๋ยวลองดูก่อนครับ ใช่ เราต้องติด ถ้าเกิดเราได้อันนี้มาแล้ว เราทำให้มันติดสองอันจะดีกว่าอันเดียว เพราะว่าเดี๋ยวฝั่งเขาจะติดสโลว์หนักๆเลยครับ แต่ผมต้องหาถุงหินมาเล่น เขาเล่นสายเดียวกับเราเลยเว้ย แต่เขาไม่ได้เล่นคีเขาเล่นมันดูดเลือดนะครับ เฮ้ย เราโชคดีมากเลยที่เราได้ไอเทม unique ไอตัวนี้มา slow อ่ะ มันเลยทำให้เรา slow เร็วโคตรๆ ได้ cover ใหม่อีกแล้ว เราต้องการ rapier นะ จริงๆเก็บเจ้านี้ไว้หน่อยก็ได้ อาจจะไปเล่นถุงมือตัวที่ ศูนย์จุดห้า มันไม่ได้แรงเท่าไหร่ไง กลายเป็น หนึ่งจุดสี่ พอจะเล่นได้อยู่นะผมว่า อืมอ่ะถุงหินมาแล้วครับ ถุงหินมาเราก็ต้องเล่นสิครับ แต่มันจะต้องอยู่ข้างข้างใต้เสมอเลยวะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไงเราก็ต้องเล่นเว้ย เพียงแต่เราจะเล่นทรงไหนครับ หาวิธีเล่นก่อนนะแป๊บนึงนะ เอามาอยู่นี่ หินอยู่อย่างนี้ โอเค แล้วถุงหินก็จะขว้างหินได้ แล้วก็ให้สองตัวนี้ได้ถูกแล้วครับ ต้องเล่นแบบนี้ ใช่ แล้วมันมี cooldown มันก็จะเร็วขึ้นด้วย ส่วนเจ้านี้ไม่ได้ cooldown ไม่เป็นไรหรอก เราจะได้เร็วมาอีก เยี่ยมเลยครับ อย่างนี้เรามาใส่ธนูได้อีก มีดเราก็พร้อมที่จะเล่นอยู่นะ เล่นทรงนี้ครับ มีดก็มาอยู่ใกล้ๆกันแล้วไม่เป็นไรหรอกมั้ง มันไม่ได้ buff อะไร อ๋อ มันได้นะ มันได้ buff ฝั่งนี้นี่หว่า อ่ะงั้นไม่อยู่ฝั่งนี้ เพราะเจ้านี่จะให้ความเร็วกับมัน อันนี้อยู่อย่างนี้ได้ หมู เอ่อ หมู หมูใส่อันนั้นได้ใช่ไหม ผมเทิบได้อีกปะได้งั้นเราไปอยู่ตรงนี้ เอาให้มันได้ใช้อ่ะ ก็ได้ใช้อันเนี้ย ได้ใช้อันเดียวเอง หมูนี้ไม่ได้ใช้เลยเหรอวะ เพราะเราย้ายของแล้วไง แล้วก็ต้องอย่างนี้ครับ ได้อย่างละอัน มันไม่มีของให้ใช้แล้ว มันต้องเป็น start battle ก่อน ถึงจะได้ใช้ ก็อย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นไร อันนี้จอนนี่กลับไปเล่นได้เฉยเลย ดีมาก เอารองเท้าลดราคาอยู่ เจ้านี่ไม่เอาละ เจ้านี่ลดราคาอยู่ เอามาก่อนแล้วกันเนาะ อาจจะมีลูกแก้วมาเล่นด้วยนะครับ เพราะว่าลูกแก้วเพิ่มน้ำ ถ้าเกิดเรามีน้ำสิบเมื่อไหร่มันจะบวกเป็นตัว lucky ให้เรา อ้าว อ๋อ ผมต้องเอาคีย์ตัวนี้ด้วย โอเค พอก่อน รู้สึกว่ายิ่งยิ่ง ยิ่ง refresh ก็ยิ่งแบบอยากได้นู่นอยากนี้ โอ้โห เขาเล่นสาย สายนี่ว่ะ สายเกราะ เดี๋ยวเกราะเขาจะขึ้นรัวๆเลย แต่อย่าลืมว่าเราก็คีย์แรงนะ แต่เรา damage เราแบบ ติ่งต้อยหอยสัง damage เราน้อยก็จริง แต่เรามีทั้งโค เรามีทั้ง critical ไม่ทันแน่เลยว่ะ เราต้องมี rapier ก่อนเว้ย rapier ที่มันใช้ luck อะตอนนี้คีย์เราห้าสิบแปดครับ โอ้ไม่ทันชนะด้วยว่ะ เนี่ยมาดูกันนะครับว่าดูดิ buff ผมเยอะมากอะเรามี lucky ยี่สิบ เรามี spike ยี่สิบ mana มีมีเต็มไปหมดเลยว่ะ เยอะจริง แล้วก็มาดูตรง damage กันนะครับ ก็มาจบที่ Falcon Blade เจ้าเนี่ย damage สองร้อยสิบหก spike ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เลยนะ โคตรเยอะอะ spike ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอะแต่ถ้าเกิดเรายังไม่ได้ rapier อยู่เนี่ยปัญหาแน่ๆ เจ้านี่มาเพิ่ม cri อีก แต่เราต้องไปอยู่ตรงนั้น อ่าเราเราลงมาได้นี่แป๊บนึงนะ สมมุติผมวางไว้ตรงเนี้ย ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ จริงๆของผมแม่งติ่งต้อยหอยสังเกินตอนเนี้ย คือ rapier คุงเขาก็ไม่มาเลยเว้ย พอนายไม่มาแล้วเราจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงวะ rapier เอ้ย เจ้านี่ อ้าวไม่ได้เหรอหนึ่งบาทได้ไหมเหรอ ขายไปหนึ่งก่อน อ่าอาเจ้านี่อย่างน้อยๆก็ได้ เอา luck ไปวางไว้ตามจุดต่างๆ ที่ไม่ได้ใช้นะครับ พอก่อนแล้วกัน ผมอยากจะได้ rapier เร็วๆอ่ะ โอเคอุ้ยตุ๊กตาตัวนี้ไม่ ผมไม่เคยเจอนะ อ๋อ คือตุ๊กตา เดี๋ยวนะทำไมมันเป็นหน้าตาอย่างนี้วะ เป็นของใหม่เปล่าวะ ตอนนี้สังเกตว่า buff เราหนักเยอะมาก แล้วเรา debuff โคใส่เขา เขาจะแบบ อาวุธเขาจะนานมากเลยเนี่ย รอไป สามจุดแปด แล้ว อาวุธเราเร็วกว่าเยอะ อาวุธก็ไม่ได้เร็วนี่หว่า อ๋อ เราโดนโคเหมือนกัน <laughs> ต่อเลยครับ เฮ้ย คุณแลเปียคุณจะไม่ขึ้นมาจนจบเกมจริงเหรอ ผมถามคุณจริง เขากะไม่ขึ้นจริงๆว่ะ เอาน้ำยาไปก่อนผมว่าน่าจะดีกว่าแล้วก็รองเท้าไปแล้วกันเนาะ มันสามบาทเองอะเอ้ยแต่รองเท้ามันอ๋ออย่างน้อยก็บวกอันนี้ให้เรา น้ำเล่นเถอะ น้ำผมว่าสำคัญกว่า น้ำผมว่าสำคัญกว่าไอ้เจ้าเนี่ย รองเท้าไปก่อน สล็อตหมดแล้วอ่ะ เราก็จะขาดบางอย่างเจ้านี่ผมว่าไม่ผมไม่เล่นแล้วเนี่ยเจ้าเนี่ยไม่เล่นแล้วทิ้งไปเลยครับ เออตานี้แลเปียไม่มาจริงๆว่ะ ไม่มีเลย มีเจ้านี่มา อ่ะเล่นเลยครับของมันเต็มแล้วอะ อาวุธผมแม่งเบามากๆแต่ดีที่เรามีคริที่แบบจัดมากเลยนะครับเนี่ยมาถึงคีเก้าสิบเลยเห็นปะคีเก้าสิบแปดทันทีนะครับ มาถึงผมคีหนักคีร้อยแล้วครับ แล้วก็ต้องอาศัยเจ้าจินนี่แลมเนี่ยไปทำให้เนี่ยเนี่ยกลายเป็นสามสิบสามสามสิบสี่แล้วครับ ไอ้เจ้าจินนี่แลมเนี่ย มันจะใช้ความสามารถว่ามันจะใช้เกราะเจ็ดใช้ luck เจ็ดใช้ spike เจ็ดใช้น้ำเจ็ดแล้วก็ health อีกยี่สิบเจ็ดเพื่อที่จะมอบพลังโจมตียี่สิบเจ็ดให้กับอาวุธซึ่งพอดีว่าเรา buff เราพอนะครับพอพอปุ๊บเจ้านี่ก็เลยกลายเป็น damage สามสิบสามต่อสามสิบสี่ แล้วได้ item ticket เร็วด้วย เออเป็น combo ที่แบบ เยี่ยมไปเลยว่ะผมก็ไม่ได้ตั้งใจนะ <laughs> แล้วมันก็จะโดนเรื่อง slow ไปด้วยครับ โอเค อืม กล้วยเราไม่มีแล้วเพราะว่ากล้วยมันกลายน้ำยาน้ำยาไปใส่ฝั่งนู้นเลยครับ มีดเหรอ มีดเราใส่ trigger เร็วความเร็วได้ รองเท้าไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็จะมีเรื่องความเร็วอันนี้ ที่เราสามารถใส่ให้มีดได้ ไม่ต้องไม่ต้องเราใส่อย่างนี้ อย่างนี้เออ ถุงหินมันย้ายไม่ได้อะ อ่ะได้ประมาณนี้ โอ้ไม่ดีว่ะ เราต้องเอาตัวที่มันตีบ่อยๆอย่างเงี้ยได้ เออจินนี่ใช้บ่อยถุงหินใช้บ่อยเอ้ไม่ใช่นี่หว่าเป็นดาบมีดแล้วก็ตัวนี้โอเคได้อยู่นะ สมมุติผมเอาคีไปอีกอันมันจะร้องวะ แต่คีเรามันร้อยหนึ่งไปแล้วเว้ยเราไม่จำเป็นต้องคลีแล้วเราหาของดีกว่ามั้งแต่ mark ไว้ก่อนดีกว่านะ แม่งไม่ขึ้นจริงเว้ย อ่ะเราก็จะมีเจ้านี่ เรื่องเกราะเหรอ แต่มันลดราคาอยู่เล่นๆไปเถอะ <laughs> ไม่ขึ้นจริงว่ะ ในเมื่อนายไม่ขึ้นเราก็จะเล่นแหวนคลิต่อไป ด้วยใจรัก เอ้ได้ได้อันเดียวนี้ได้สองอันอันนี้ดีกว่า เราก็จะใส่รักเข้าไปครับ หมูไม่เล่นแล้วเอาแค่นี้ก่อนครับ ไปลุยต่อครับ โอ้ยสายนกฟินิกซ์สายชุบ จะไหวไหมเนี่ย แต่ว่ามาถึงเดี๋ยวผมดูก่อนห้าวิแรกผมก็ได้คลีร้อยมาแล้วนะ เจ้านี่ได้คีเจ็ดห้าเจ้านี่คีเจ็ดห้า ความแม่นร้อยอยู่แล้วเราต้องรอให้จินนี่อ่ะมันมอบไอ้นี่ให้ว่ะ damage ที่รุนแรงให้ไม่งั้นเราอาจจะไม่ไหว โอ้โหเราจะเดี้ยงแล้วเหมือนกันนะ ได้แล้วสิบห้าสิบหก แต่ยังไม่ได้นี่หว่าแป๊บได้ยังอ่ะสิบห้าสิบหกอยู่เลย แต่เขา slow นะครับทุกคน แต่เขา slow ตายแล้วด้วยโอ้โหสายนี้โหดอยู่นะ mega cover ไม่ธรรมดาว่ะโอ้โหดู buff ผมดิ buff แบบ หนักๆเลยครับ อืมแล้วนี่ไม่ได้ใช้เลยนะ เฮ้ยผมบอกแล้ว Ranger เก่ง เราอาจจะเอาน้ำยาล้างหรือเปล่า mark ไว้ก่อนเหมือนเดิม เติมนี่ไปก่อนแล้วกัน น้ำยาล้างน่าสนใจเจ้านี่ไง เจ้านี่ต้องเล่นละเพราะว่าเรามีน้ำเยอะมาก การที่เรามีน้ำเยอะเนี่ยมันจะทำให้เราเราเล่นมงกุฎเราจะอมตะครับ อืมจนแล้วจนรอดก็ไม่โผล่ครับไอ้เจ้าดาบเลเปีย มันเห็นผมโหดแล้วมั้ง จริงๆเราเพิ่มลักเข้าไปอีกดีไหมวะหรือเราจะเอาไม่เอารองเท้าดีกว่าอาลุยต่อ ตอนนี้เราไม่กลัวใครทั้งสิ้น มา สาย debuff ก็มาเลยครับ แต่เราแต่เราติดติดพิษหนักมาก เราจะติดพิษหนักมาก แต่เราติดก็ติด slow เขาเหมือนกันเว้ยมาดูกันว่าใครจะตายก่อน โอ้เราตายก่อนว่ะ เซ็ง ตัวเรามันอาศัยใช้เวลาอยู่เหมือนกันเว้ย ไม่เป็นไร เราจะเล่นอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยครับ เอางี้ก่อนดีกว่า อ่าแวมไพร์ ใช้ cover ไปเลยเรามี cover เราขาย cover เพื่อเล่นแวมไพร์ อ่ะ น้ำยาก็มาครับเราต้องเติมน้ำยาเล่นด้วยนะเพราะผมอยากจะเป็นเวทแวมไพร์ในการตีดูดเลือดอุ้ยสายของเพื่อน นี่ไปดูคลิปที่แล้วผมแล้วมาเล่นมาเนี่ยสายเจ้าของนะครับโอ้มันจะขโมย buff เราแบบมันๆเลยครับสวยแล้ว ผมเป็นสายเพิ่ม buff อ่ะเขาเป็นสายขโมย buff แต่เขาจะติด slow โอ้โหสู้ไม่ได้เขาขโมย buff ผมไปแบบ จุกๆเลยดูดิ buff ที่ผมทำอ่ะ ไม่ เกมนี้มันก็แบบมีแพ้เป็นแพ้ทางอะเนาะ อันนี้ไม่เอาแล้วดีกว่ามั้ง เจ้านี่ผมไม่ได้ใช้อยู่แล้ว อืมสุดท้ายผมไม่น่าจะได้เล่น ไอ้เจ้า ที่ผมต้องการอะ ความเร็วเหรอเดี๋ยวแป๊บนะเจ้านี่มีความเร็วปะเจ้านี่ไม่ได้ใช้ ก็จะมีไอเนี้ยที่ใช้ความเร็ว แล้วก็จะมีเจ้าพวกนี้อ่ะ เอองั้นเราจะเล่นยังไงดีวะ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้ความเร็ว หรือเราจะเอาเจ้านี่ไปบวก maximum gain ดีวะ เจ้านี่ก็ดีนะ มาไว้ก่อนดีกว่า สุดท้ายผมไม่ได้ rapier ถ้าเกิดผมได้ rapier นะเชื่อป่าวว่าผมไม่แพ้ใครหรอก เราจะแพ้ยากมากเว้ย แต่ในเมื่อไม่ได้ก็คือไม่ได้เนาะ โอเค เราเล่นแค่นี้แหละ ตามยถากรรม นี่เราผลักใบเขียวมากเลยนะ โอ้โห ส่วนเขาใบแดงว่ะ ใบเขียวเจอใบแดงครับ เขาเป็นชุบได้ทีหนึ่งด้วยอ่ะ สู้ไม่ได้เลยว่ะ เอามาตาไปก็ ไม่ไหวว่ะ หลังๆเราสู้ไม่ได้ว่ะ โอ้หลังๆเราไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวจะเคลียร์ เดี๋ยวนะ เออ เจ้านี่ผมไม่เล่นแล้วดีกว่า ไอไอเนี่ยมันเล่นทำไมวะเนี่ย มันไม่ได้ดีแล้วอะเอาจริง อืม เราควรจะมีน้ำยาอีกสักขวดหนึ่ง ห้า หก เจ็ด น้ำยานี้ผมไม่เล่นดีกว่า เล่นน้ำยานี้ครับ เจ้าหมูนี่ก็ เหมือนไม่ได้ใช้แล้ว ผมว่า เดี๋ยวผมจะขายหมูไปตัวหนึ่งดีกว่า อันนี้ยังจะดีกว่า ได้เรื่อง clean debuff เอาด้วยดีกว่า ที่เหลือก็ใส่ๆไปก่อนแล้วกัน เอาเอาตัวรอดก่อนครับ จริงๆแล้วอ่ะเราอาวุธเรายังกระจอกไป ถ้าเกิดอาวุธเราดีกว่านี้เราชนะแล้ว อาวุธเรามัน damage ไม่ขึ้นเลยเว้ย damage เราได้แค่เนี้ย เราเลยเร่งตีศัตรูไม่ได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดศัตรูไม่ขโมย buff อย่างนี้เรามีสิทธิ์สู้ได้นะ ดูซิว่าใครจะชนะ ยังหกเจ็ดอยู่เลยอ่ะ ยังหกเจ็ดอยู่สี่สิบสามแล้วครับ เนี่ยเราต้องเร่งมาถึงจังหวะที่ไอ้เจ้าจินนี่แลมเนี่ยได้ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นสี่สี่สี่ห้าเนี่ยเราจะเก่งขึ้นทันที แล้วมันตีสองทีด้วยไง โอเคก็จบลงไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วมันถ้าเกิดจะให้สมบูรณ์ต้องมีไอ้เจ้าแลเปียมาเล่น แล้วมันจะแทงแบบมันมากเลย แรงด้วย มาแทนธนูนี่ไปเลย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้านะครับ อย่าลืม community ด้วยนะ ถ้าเกิดเข้าไปคุยกันได้ก็น่าจะสนุกกว่านี้นะครับ โอเคไปแล้วครับ เจอกันครับ